สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางร้านนะคะ จะมาแนะนำโปรเจคเตอร์นะคะ รุ่น อาร์ ดี แปดหนึ่งหก นะคะ ความชัด หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้แอปสะท้อนหน้าจอได้นะคะ รองรับทั้ง iOS และ Android นะคะ แล้วสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านได้เลยนะคะ หลังจากลูกค้านะคะ เปิดหน้าจอครั้งแรกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าจะเชื่อมต่อมือถือนะคะ อันนี้สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราจะ test โดยการเชื่อมต่อมือถือนะคะ ให้ลูกค้านะคะ มากดเลือกนะคะ ถ้าของเราเป็น Android ใช่ไหมคะ ให้เรามากด Miracast ถ้าของเราเป็น iOS ให้มากด iOS Cast นะคะ แต่วันนี้ทางร้านเป็น Android จะเลือก Miracast นะคะ แล้วกดโอเคนะคะ หลังจากนั้นใช่ไหมคะ หน้าจอจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรามาที่มือถือเรานะคะ โดย Android นะคะ ให้ใช้เอ่อ Smart View นะคะ แต่อันนี้ Oppo นะคะ ที่ใช้ test นะคะ ตัวนี้นะคะ Oppo นะคะ ไม่มี Smart View นะคะ ถ้าเราไม่มี Smart View นะคะ ให้เราโหลดแอปนะคะ Miracast to พี ซี ทับ ที วี มานะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวโฟกัสภาพให้นะคะ ตัวนี้นะคะ ให้เราติ๊กเข้าไปนะคะ อันนี้โฆษณาให้เรากดออกนะคะ ขึ้นหน้าจอมาเป็นแบบนี้ให้เรากดอันแรกนะคะ Mirror to ที วี นะคะ แล้วก็กด Start นะคะ หลังจากนั้นให้เราค้นหาสัญญาณ Wi-Fi ของโปรเจคเตอร์กับมือถือเรานะคะ เดี๋ยวเรากดเลือกก่อนนะคะ อันนี้ทางร้านเชื่อมไว้หลายตัวนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ หน้าจอมันโปรเจคเตอร์นะคะ จะขึ้นตรงกันกับมือถือนะคะ อันนี้ทางร้าน test ไว้หลายตัวนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ แซด วาย Cat เก้า ซี หกเก้า นะคะ ซึ่งมันจะตรงกันนะคะ ทางร้านโฟกัสภาพไปดูนะคะ นี่นะคะ ซึ่งมันจะตรงกันนะคะ หลังจากที่มันตรงกันเรียบร้อยใช่ไหมคะ ให้ลูกค้านะคะ กดทำการเชื่อมต่อเลยนะคะ กดทำการเชื่อมต่อนะคะ อันนี้กำลังเชื่อมต่อนะคะ กำลังเชื่อมต่อนะคะ หลังจากเชื่อมต่อสำเร็จใช่ไหมคะ มันจะขึ้น connecting นะคะ อันนี้คือเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะคะ หน้าจอมือถือของเรานะคะ กับโปรเจคเตอร์นะคะ ก็จะเป็นจอเดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะลองเล่น YouTube ให้ดูนะคะ ความชัดนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนนะคะ และตัวนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านของเราก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนนะคะ อาร์ ดี แปดหนึ่งหก ค่ะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
Into